สวัสดีครับท่านจอมยุทธทั้งหลายวันนี้ผมจะมาเก็บ ไอเทมนะครับเป็นลูกแก้วชาโดว์นะครับหรือลูกแก้วแห่งความมืดนั่นเอง มาด่านสุดท้าย เรือเป็นฝ่ายวุยก๊กและเล่นในโหมด hard นะครับต้องเล่นในโหมด hard ขึ้นไปถึงจะได้นะขอรับมา เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวลิปโป้นะแล้วก็จะใช้ให้ดูด้วยว่าคุณสมบัติ มันเป็นเยี่ยงไร นี่เลยลูกแก้วชาโดว์ครับ นี่ลูกแก้วแห่งความมืด มันสามารถโจมตีศัตรูทีเดียวตายนะครับแต่ก็แลกมาด้วย หลอดมูโซที่ลดลงนะฮะ ภารกิจก็คือกำจัด เกียงอุยนะครับก่อนที่ขงเบ้งจะตายลงแค่นั้นแหละครับ มาเราไปลุยกันเลยนะครับคลิปนี้น่าจะไม่ยาวเนาะ มา แล้วก็ผมเล่นในโหมด hard ด้วยน่าจะไวนะครับเพราะว่าพวกไอเทมอะไรนี่ผมไม่ค่อยเล่นระดับยากที่สุดหรอก ถ้าเป็นพวกอาวุธขั้นสุดยอดนี่อ่าเล่นระดับยากที่สุดแน่นอนไปแล้วครับ กำจัดแค่ตัวเดียว มาเดี๋ยวผมสาธิตให้ให้ดูนะเนี่ยดูหลอดมูโซนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดสามเหลี่ยมปั๊บเนี่ยฮะหายไปเลย แต่ศัตรูมันก็จะตายทันทีอ่ะมีโอกาสเพิ่มเพิ่มโอกาสที่ศัตรูจะตายทันทีนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยหลอดมูโซนั่นแหละ ซึ่งก็ น่าใช้ไหมก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่แต่ผมทดลองให้ให้ดูไง มา ซัดเลยครับอุยอ่าอุ้ยเอ้ยอุยเอียนอุยเอียนใจเย็นๆเดี๋ยวเก็บหัวสิงแล้วใช้เลยครับไม่ไม่ต้องห่วงครับเล่นระดับ hard สบายสบายขอรับจึกจึกเรียบร้อยตายหมดแล้วแม่ทัพทั้งสองว่าไงล่ะท่านจอมยุทธ เรียบร้อยเราก็ไปต่อเลยครับ ไปฆ่าเกียงอุยกัน ก่อนที่ขงเบ้งจะตายนะครับซึ่งฉากนี้ก็เป็นฉากตอนที่ น่าจะเป็นการ บุก ภาคเหนือครั้งที่สองของขงเบ้งนะครับ ซึ่งก็ขงเบ้งก็ตาย ก็ประมาณนั้นนะฮะ ขงเบ้งกำลังทำพิธีต่อต่อดวงชะตาชีวิตนะครับถ้าทำสำเร็จก็จะอยู่ได้อีกสองปี ไปนะครับไปต่อ สุมาอีเป็นแม่ทัพวุยก๊กด้วยนะครับ คนนี้ก็ถือว่าเก่งกันนะครับผมก็ชอบนะสุมาอีเนี่ยขงเบ้งก็ชอบ ยิ่งสุมาอียิ่งชอบเพราะสุมาอีเฝ้ามองขงเบ้ง รู้ ใจขงเบ้งทุกอย่างอ่าเห็นไหมถึงขงเบ้งจะเก่งกาจปานใดนะฮะแต่ก็รู้แต่ก็สุมาอีก็รู้ทันหมดนะ ก็ประมาณนี้ ไปเลยนี่ไงว่าไงละเกียงอุ้ยลงจากหลังมาซะดีๆมาสับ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 ไปเลยครับ ย่าเห็นไหมหลอดมูโซหายหมดเลย จึ๊กโอเคเจอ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 เดี๋ยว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 อย่าพึ่งเฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งสิเจอมูโซขั้นสุดยอดซะหน่อยเอียงอุ้ย แซะแซะเข้าข้างหลังครับถ้ามันบล็อกเราก็แซะเข้าข้างหลังเรียบร้อยมา มาดิลุกขึ้นมาหัวสิงมาเลยจึ๊กจึ๊ก จึ๊กเรียบร้อยครับตอนนี้ไอเทมปรากฏออกมาแล้วนะขอรับมาเรามาดูกันเลยไอเทมมันอยู่จุดไหน เอออยู่นู่นเลยอยู่ตรงฝ่ายเรานะครับเขตขอบเขตของฝ่ายเราไปเดี๋ยวเราไปเก็บกัน เดี๋ยวรอหัวสิงหมดก่อนนะครับแล้วก็จะเก็บหัวสิงอันนึง มีสำรองเราต้องมีสำรองครับหัวสิงนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆไปแล้วครับไปเก็บอาวุธเลยเฮ้ยไม่ใช่ไปเก็บไอเทมลูกแก้วแห่งความมืดกันเลยนะขอรับ ไปครับออกประตูไปพวกนักธนูอ้าโดนยิงตกจากรังมา มาเลยนะขอรับจึ๊ก เอาเซ่ ไปครับขึ้นมาครับไม่สน เร็วๆควบม้าไปเลยก็ตายแดงวิ่งให้เร็วที่สุด เป็นม้าที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมนะครับซึ่งผมก็ทำไปแล้วนะครับเล่นแบบ easy ซะด้วย เพราะคนเพราะว่าคนที่ดูบาง
A strange new
คนก็ยังทำไม่ได้แต่คราวนี้น่าจะทำได้แล้วมั้ง <laughs> ไปเลยนะขอรับ
Fresh transport unit.
มาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมมีเฟซเพจ Facebook นะครับติดไว้ใต้คลิปนี้แหละ เข้าไปพูดคุยกันได้นะขอรับกระผม
Just because we're a supply base doesn't
จึ๊กฟันเข้าไปครับ เดี๋ยวเปิดดูอีกทีนึงก่อน อยู่ตรงจุดไหนกันแน่วะ อ่า อ๋ออยู่ข้างบนนู่นนะเราต้องขึ้นไปข้างบนอีก อยู่สักไกลเลยแต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับไปถึงอยู่แล้วนะครับใช้เวลาไม่นาน ไปเลยครับไปเลยครับ ฉากนี้มืดนะเนี่ยมืดนะเนี่ย มืดมากๆอยู่ไหนอยู่ไหนโอเค มองมองหามองหา อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นไงเจอแล้ว
Sima Yi appears strangely
นี่เลยขอรับ
Hmm.
กล่องไอเทมอยู่ ตรงนี้โอเคเก็บมาแล้วแล้วก็ไปต่อเลยขอรับคราวนี้ก็ไปสังหารขงเบ้งกันเลย
Better use our reserve units. Zhuge Liang doesn't usually rush like this.
ไปเลยไม่ ต้องรอช้า
Don't give in. Our chance will arrive soon.
เดี๋ยวคลิปจะ ยาว สับเข้าไปครับแม่ทัพเหรอล่วงจากหลังม้าไปซิ สับเข้าไปครับ สับไปอีกครับ เป็นไง
Why don't you give up already?
ตรงนี้อืมสับไปเลยไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น จริงๆลูกแก้วอันนี้ก็ ไม่น่าเป็นที่นิยมนะครับเพราะว่ามันทำให้หลอดเลือดมูโซเราหายไปไง จริงๆเราใช้ไอเทไอลูกแก้วตัวอื่นดีกว่าลูกแก้วไฟลูกแก้วจบเก่าลูกแก้วน้ำแข็งนะเนาะมันจะดีกว่ากันเยอะนะ แต่นี่ผม มาเก็บให้ดูไงแต่ถ้าใครอยากใช้ก็ลองใช้ดูนะครับ เอาละมา
I can't tell if you're brave or just foolish.
ขงเบ้งว่าไงโอ้ยม้าชนไม่ได้
Like you have lost track of your surroundings.
ลงเลยลงจากหลังม้าสับสับสับเข้าไป ก่อนสับท่าสุดท้ายก็มูโซไปเลยครับเสียดายครับเสียดาย ตึกตึก ตึกเข้าไปโดนเข้าไปสิขงเบ้งว่าไงล่ะท่านจอมยุทธเอาเอาเมียขงเบ้งมาเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 ก่อนอุ้ยโดน เอาสิสับเข้าไป ย่าหัวสิงมาเลยครับ เล่นงานขงเบ้งเล่นงานขงเบ้งนั่นแหละครับหมูโซขั้นสุดยอด จึกจึกจึกว่าไงตอนแรกพลังยังเต็มสองหลอดอยู่เลยไม่ใช่เหรอขงเบ้ง ฮะ สับสับอือ เฮ้ยจึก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันปล่อยอันติมาเออแช่แข็งใครบางอาจมาแช่แข็งข้าโอ้ยอุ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 ้ย อุ้ยเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็น เอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นท่านจอมยุทธ เดี๋ยวให้ข้าใส่มูโซก่อนเออเออใส่ข้างหลังใส่ข้างหลังใส่ข้างหลังเรียบร้อยขงเบ้งเออจบครับ เรียบร้อยเห็นไหม เก็บไม่ยากน่าจะไม่ยากนะครับสำหรับน้องๆที่ กำลังเก็บของอยู่เรียบร้อย จบ ฮึบแน่ท่ายังเท่ มาเรามาดูหน้าตาของอาวุธกันเอ้ยเรามาดูหน้าตาของลูกแก้วกัน อันนี้ไม่ใช่ นี่เลยครับ ลูกแก้วชาโดว์ลูกแก้วแห่งความมืดนะครับโอเคถ้างั้นก็คลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับท่านจอมยุทธทั้งหลายโอเย่สวัสดีครับ